สวัสดีครับ sanim nouw Channel ครับผมนะฮะวันนี้ก็เหมือนเดิมครับอยู่กับการรีวิวสินค้านะครับเป็นซองปืนพร้อมอุปกรณ์เขาเรียกอะไรที่ใส่ magazine อ่าอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะก็คือผมสั่งมาจากเว็บเว็บหนึ่งก็คือเว็บ Lazada นะครับตัวเนี้ยต้นทางผมว่าน่าจะมาจากจีนนะถ้าผมอ่านจากในเว็บนะต้นทางคือมาจากจีนนะครับปลายทางก็คือบ้านเรานี่แหละนะครับราคานะครับราคาถือว่าถูกมากนะครับราคาสินค้าเนี่ยเฉพาะสินค้ามันอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับรวมขนส่งด้วยก็สามร้อยหกสิบแปดบาทนะฮะก็คือตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับการที่เราสั่งของประเภทนี้คือหนึ่ง เราต้องทำใจกับมันก่อนว่าราคาที่ถูกมันย่อมมาพร้อมกับคุณภาพสินค้าที่ค่อนข้างจะ ปานกลางหรือต่ำนะครับเราอย่าไปคาดหวัง ว่ามันจะต้องเป็น process ที่ดีในเมื่อเทียบเท่ากับราคาหลักพันนะฮะเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณสั่งของราคาถูกคุณก็ต้องทำใจว่ามันจะได้ของเกรดตัวไหนมานะครับคือพูดง่ายๆถ้ามันคุ้มกับราคาที่จ่ายไปสามร้อยกว่าบาทก็จบนะครับเพราะว่าซองปืนเนี่ยในบ้านเราราคาที่ดังๆเนี่ยสตาร์ทที่พันขึ้นไปนะฮะจนถึง สองพัน สามพัน แล้วแต่เกรดแล้วแต่รุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ค่าขนส่งด้วยอะไรด้วยสามร้อยกว่าบาทเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ เพราะฉะนั้นทำใจเผื่อไปบ้างนะอ่ะ ไม่ไม่ไม่พูดมากละดูเลยแล้วกันนะครับผมก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะฮะ ผมก็อยากเห็นนะฮะใน ก็ยังสับสนอยู่นะฮะใน detail เขาบอกว่าเป็นของ Glock สิบเจ็ดนะฮะแต่ในคอมเมนต์ เขาบอกว่าใส่ Glock สิบเก้าด้วยได้ด้วยนะฮะ ผมก็เลยอ่ะลองดูแล้วกันนะว่าใส่ตัวไหนได้นะครับ เอ่อเอานะฮะ อันนี้เป็นซองแม็กนะครับมันเป็นของ imi นะ Make in อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกเหมือนกันนะฮะ <laughs> เอาง่ายๆกันเลยผมอ่านไม่ออกนะฮะ Make in อะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ แต่ยี่ห้อ imi Defense นะฮะ เอ่อผมว่าเอ่อมันลักษณะคล้ายๆเหมือนกับเป็น ไม่รู้นะคิดว่าไม่น่าใช่โพลิเมอร์มันน่าจะเป็นตระกูลพลาสติกนะฮะแต่ดูมันก็เหนียวๆเหมือนกันนะเนี่ย ไม่หักนะ อันนี้ก็สำหรับใส่ magazine นะครับ ในคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าการที่บางท่านเนี่ยเขาไปไป adapt ใส่กับ Glock สิบเก้า นะครับ เขาจะมีการปรับแก้ไขนิดหนึ่งนิดหน่อยก็คือการขันตัวตัวนี้น็อตตัวนี้นะครับออกนิดนึงแล้วก็เอาแหวนรองเข้าไปด้านในเพื่อให้ช่องตรงนี้มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะใส่แม็กของ Glock สิบเก้า ได้ คอมเมนต์ส่วนใหญ่คนที่ซื้อตัวนี้ไปจะไปใส่ Glock สิบเก้า นะครับแต่ใน detail ที่เขาระบุไว้เป็น Glock สิบเจ็ด ผมก็เลยยังสับสนเดี๋ยวก็จะลองดูว่าจะใส่ Glock สิบเก้า ได้ไหมนะฮะ จุดประสงค์หลักคือ หนึ่ง ผมต้องการใส่ ซี แซด เจ็ดห้า พี ศูนย์หนึ่ง กับ Glock สิบเก้า จะลองดูก็แล้วกันว่ามันใส่ตัวไหนได้นะครับตัวใดตัวหนึ่งใส่ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่อยสั่งเพิ่มนะครับ ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวไป adapt ตรงนี้นะครับให้มันให้มันกว้างขึ้นนะตัวนี้มันแก้ไขได้นะฮะ ส่วนด้านด้านนี้นะฮะมันเป็นฟันอย่างนี้ ก็คือไขน็อตตัวนี้นะครับ มันก็จะสามารถปรับเอียงได้นะฮะเอียงได้ได้ทุกทุกอะไรสามร้อยหกสิบองศาเอียงได้หมดเลยนะฮะ อันนี้ก็คือซองสำหรับใส่แมกกาซีนนะครับ เริ่มจากวัสดุกันแล้วกันนะผมว่ามันโอเค นะฮะเหนียวดีนะฮะ อันนี้ก็เป็นซองปืนนะฮะซองปืนพกนะฮะก็เหมือนกัน imi นะฮะ Defense Make in อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกพยายามอ่านแต่อ่านไม่ออกจริงนะฮะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับปั๊มปรับหมุนได้นะฮะสามร้อยหกสิบองศานะครับมันเป็นฟันเล็กๆคือเราคลายน็อต สักหน่อยแล้วมันก็จะบิดได้นะฮะบิดบิดเจ้าตัวนี้เอียงตามลักษณะการใช้งานของเรา นะครับตัวนี้ก็คือเป็นคล้ายๆว่าเป็นซองปืนแบบ ชักเร็วอะไรเงี้ยที่มันเข้าไปแล้วมันจะมีเดือยล็อกด้านในนะเห็นไหมฮะ นะฮะอ่ะมุมกล้องอาจจะดูไม่เห็นเวลาเราจะใช้ก็คือเรากดที่นิ้วนี้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการปลดล็อกแบบใช้นิ้วชี้นะครับคือเราจะจับตัวปืนแล้วก็ใช้นิ้วชี้กดนะฮะ พอเรากดตรงนี้ลงไปนะครับ เห็นไหมฮะกดลงไปปุ๊บไอ้ตรงนี้มันจะกระดกขึ้นนะฮะแล้วก็จะปลดล็อก ด้านในออกนะครับผม มันเป็นตัวที่ล็อกกับตัวกล่องไกของปืนเรานะครับแต่ผมดูจากลักษณะคร่าวๆแล้วนะครับ glock สิบเก้าผมคิดว่านะน่าจะใส่ได้นะฮะใกล้เคียงนะฮะ แล้วก็ ซี แซด เจ็ดห้า พี ศูนย์ หนึ่ง ก็น่าจะใส่ได้ตัวที่มีรางไฟนะคิดว่านะฮะเดี๋ยวไปลองดูอีกทีแล้วกันนะครับ แต่แต่ ประเมินคร่าวๆนะครับราคาสามร้อยกว่าบาทสามร้อยเท่าไหร่ สามร้อยหกสิบแปดบาทนะฮะ กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ได้มาผมว่ามันโอเคเนี่ยเป็นพลาสติกก็ไม่หักนะไม่กรอบเหนียวนะฮะ ยืดหยุ่นได้ แล้วก็ชิ้นงานการเก็บเนี่ยรอยต่ออย่างเงี้ยนะฮะ ผมว่า ผ่านนะครับ ผ่านที่ที่นี้คือหมายถึงชิ้นงานเขา เก็บรอยเนี่ยโอเคนะฮะขอบใช้ได้นะฮะ เนี่ยสันเนี่ยนะ สันยังยังดีกว่าบางตัวนะฮะบางตัวคือจะเป็นขุยๆเลยอันนี้คือสันตรงนะครับเข้ารูป เนี่ยตัวกดนะฮะ ตัวกดก็ยังถือว่าโอเคนะครับไม่ไม่ได้น่าเกลียดเนี่ยดูงานโอเคนะครับลักษณะการเข้าชิ้นงาน ราคาสามร้อยนะฮะได้สองชิ้นนี้ ก็ถือว่า รับได้ครับผม นะฮะก็เหลือแค่ว่าจะ adapt ใส่กับปืนเราได้หรือเปล่านะครับแค่นั้นเองนะฮะ สามร้อยกว่าบาท กับคือ ต้องลองลองลองดูดุลพินิจของคุณแล้วก็ดูในกระเป๋าเราว่าเราไหวแค่ไหนสำหรับผมเนี่ยไหวที่ตัวนี้สามร้อยหกสิบแปดบาทได้สองตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคแล้วคุ้มแล้วนะฮะถือว่างานดีคุณภาพใช้ได้นะครับแต่ถ้าท่านใดที่มีงบประมาณหน่อยก็น่าจะเล่นตัวที่เป็นยี่ห้อนะครับคือ ตามงบประมาณของแต่ละคนเพราะอย่างที่บอกอะเริ่มต้นที่พันห้าถึงสองพันกว่านะครับมันก็แล้วแต่นะ <laughs> อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใส่พอดีไหมนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูนะครับผม เชิญครับผม เอาละครับผมหลังจากที่เราได้ลองทำการทดสอบใส่กับปืน Glock สิบเก้า นะครับ เมื่อกี้ผมดู detail ในของที่ส่งมาทั้ง ซอง magazine และซองปืนนะครับ มันมีตัวหนังสือเขียนอยู่ตัวเล็กเขียนว่า จี สิบเก้า ก็สรุปได้ว่าไอ้ตัวนี้ซองปืนและซอง magazine เนี่ยเป็นของ Glock สิบเก้า นะครับ ใส่ได้พอดีนะครับ ทั้งซองปืนก็คือใส่ให้ได้เลยพอดีนะฮะส่วนซองแม็กก็ใส่ได้พอดีเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าต้องไปหาแหวนรองด้านหลังให้มันเป็นช่องกว้างที่เพิ่มขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ใส่ได้พอดีเหมือนกันนะครับ ส่วนตัว ซี แซด เจ็ดห้า พี ศูนย์หนึ่ง ยังไม่ได้ลองนะฮะเพราะปืนไม่ได้อยู่ที่ตัวนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้ลองตัวนี้แล้วมันโอเคพอดีนะครับ ส่วนไอ้เข็มขัดที่เห็นเนี่ยมันเป็นเข็มขัดสำหรับใส่กระสุนปืนลูกซองนะครับ ผมไม่มีเข็มขัดสนามแบบที่เขาใช้กันก็เอาตัวนี้ adapt มันมีเนื้อที่อยู่ตรงนี้เหลือประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วก็คือใส่ได้พอดีนะครับ ในการใช้งานนะครับ ลักษณะคือลองวิ่งดูแล้ววิ่งดูแล้วกระโดดดูแล้วไม่หลุดนะฮะค่อนข้างจะแน่นมากนะครับ วิธีการใช้เนี่ยใส่ไปเลยไม่หลุดปลดล็อกนะครับ ใช้นิ้วชี้กดเข้าไปนะฮะแล้วก็ดึงออกแค่นี้เองนะครับ ใช้งานง่ายนะฮะเห็นไหมแน่นนะครับ ใส่แล้วล็อกพอดีก็คือเป็น Glock ของ Glock สิบเก้าพอดี กดนะครับจะออกกดแล้วก็ดึงออกแค่นี้เองนะครับ ใช้ก็ เก็บแค่นี้นะครับใช้ง่าย ส่วนตัวนี้อย่างที่บอกว่าถ้าใครมีอยู่ก็ใช้ร่วมได้เลยนะครับ สะดวกนะฮะเดิมทีผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นซองหนังก็คือมันเป็น ซองหนังที่เขาแถมให้ผมตอนไปซื้อปืนลูกโม่นะครับผมก็มาตัดปากกระบอกออกแล้วก็ใส่ให้พอดี มันเป็นซองพกในนะครับเวลาเราใส่ปืนตอนแรกโอเคพอดึงออกปุ๊บมันมันแมบอย่างนี้เลย แล้วเวลาเก็บปืนมันเก็บลำบากนะฮะอย่างว่าของฟรีนะฮะคุณภาพไม่อยากจะบอกของฟรีก็ตามใจใช้ไปนะฮะแต่ตัวนี้สามร้อยกว่าบาทนะครับ ผลิตภัณฑ์โอเค นะครับ รุ่นตรงใช้งานได้ดีนะครับ ใครที่สนใจก็ไปสั่งหาดูนะฮะในเว็บไซต์ Lazada นะครับสามร้อยกว่าบาท ส่วนใครที่ถูกใจช่องผมนะครับ ก็อย่างที่บอกฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ อะไรที่ข้อมูลคลาดเคลื่อนและไม่ถูกต้องนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับและอย่างที่บอกทุกครั้งในการตัดสินใจซื้อของคุณตัดสินใจกันเอาเองนะไม่ได้เกี่ยวกับผมนะฮะใช้ไม่ดีไม่ต้องโทรมาด่านะครับ เป็นการแนะนำนะฮะส่วนเรื่องตัดสินใจต้องตัดสินใจเองนะครับผม วันนี้ก็จบนะฮะขอจบเรื่องการรีวิวซองปืนซอง magazine ของ Glock สิบเก้า แล้วกันนะฮะสรุปให้ได้ได้ใจความเลยก็ว่าของเขาใช้ได้ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วเหมาะกับราคาไม่ได้แพงเกินไปนะครับ นะฮะใช้ได้ดี ยืนยันครับ <laughs> sanim nouw Channel สวัสดีครับผม